Hi Hi เพื่อนพี่อิงนะคะสำหรับข้อสอบข้อนี้เรามาดูกันนะคะว่าใน choice แต่ละคำเนี่ยเป็นคำชนิดไหนและแปลว่าอะไรนะคะคำว่า whose คำนี้นะคะเป็น relative pronoun นะคะก็คือเป็นคำที่ใช้แทน noun ข้างหน้า โดยจะใช้กับบุคคลค่ะ B which คำนี้ก็เป็น relative pronoun นะคะ แต่ว่าจะใช้กับสิ่งของหรือสัตว์ค่ะ either แปลว่าแต่ละ โดยจะใช้กับคำนามเอกพจน์ หรือถ้าจะใช้กับนามพหูพจน์เนี่ย ก็จะเป็น either of บวกกับนามพหูพจน์ค่ะ บางครั้งนะคะเราก็เจอคำว่า either คู่กับ or ด้วยค่ะ D other คำนี้นะคะ แปลว่าอื่นๆ ชิ้นอื่นๆนะคะ จะใช้กับนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ หรือนามที่นับไม่ได้ค่ะ มาทีนี้เราลองมาดูในโจทย์กันนะคะ ในโจทย์หน้าช่องว่างเราจะเห็นคำว่า two of จุดๆๆตามด้วย are ตรงนี้ก็คือ verb to be เพราะฉะนั้นคำที่จะอยู่ด้านหน้า verb to be ได้เนี่ย ก็จะต้องเป็นกลุ่มคำนามนะคะ เรามาดูในข้อ C กับข้อ D ก่อนเนาะ either เนี่ยต้องตามด้วยนามเอกพจน์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น verb to be ไม่ถูกนะคะ other ก็เช่นกันต้องตามด้วยคำนาม ข้อนี้ก็ไม่ถูก ทีนี้นะคะก็เหลือ whose กับ which ที่เป็น relative pronoun นะคะ ทีนี้เราลองมาดูด้านหน้า ด้านหน้าเราจะเห็นคำว่า vehicle vehicle คำนี้เป็นยานพาหนะ ยานพาหนะซึ่งไม่ใช่คน เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ which นั่นเองค่ะ มาทีนี้เราลองมาช่วยกันแปลนะคะ เขาบอกว่า Edward นะคะมี vehicle คือยานพาหนะก็คือมีรถของบริษัทเนี่ยทั้งหมด หก คันนะคะ two of which ก็คือ สอง ใน หก คันนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ซ่อมนั่นเองค่ะ Good luck.